จากเหตุการณ์ที่มีช่องหนึ่งเป็นผู้หญิงออกมากล่าวอ้างถึงสายลับ 007 008 หรือที่นางเรียกว่าไอ้ตาเหลือง จนทำให้ FC ต่างๆ ก็เดากันไปว่าเป็นช่องใหญ่ช่องหนึ่งของโคกหนองนาจำปาดง เพราะว่าลักษณะการพูดของนางบ่งบอกถึงพี่คนนี้คือพี่จิมมี่ของเรา จนทำให้พี่จิมมี่ได้รับความเสียหาย แต่ก็ผลลัพธ์กระแทกกลับไปที่นางคือทัวร์กลับไปลงที่ช่องนาง จนทำให้นางต้องออกมาขอโทษ ร้องห่มร้องไห้ขอโทษกับ FC เกี่ยวกับที่นางได้ไลฟ์สดด่ากับ FC ซึ่งไม่ว่าใครจะเข้าไปเตือนนางยังไงนางก็ไม่ฟังจนด่ากันทัวร์ลงที่นางหนักมาก แล้ว FC ก็มาถามป้าแตนว่าเรื่องเนี้ยป้าแตนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่มีสายลับ 007 008 ป้าแตนเชื่อไหม หรือป้าแตนจะตัดสินยังไง เดี๋ยวเราไปฟังป้าแตนพูดกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ เต๋าเวอร์จิเนียชาแนล2ติดตามข่าวไปกับเต๋าค่ะ
คุณรุ้งนภาว่าป้าอยากให้คนที่ชอบส่งเสื้อผ้ามาทำลายมิตรที่อยู่เคียงข้างลุงป้านะ และช่วยเป็นธุระให้ลุงกับป้า รักครอบครัวลุงจิมค่ะ อ๋อ ที่ว่าไอ้สายลงสายลับใช่ไหมนะ ก็มันไม่ยากหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับป้านะ สายลงสายลับถ้าใครมีข้อมูลอะไรก็เคลียร์กันเองแค่นั้นเอง เพราะป้าก็ไม่รู้ทุกคนหรอกว่ายูทูบเบอร์คุยกับ FC เนี่ย คุยกันแบบไหน อันนี้ป้าไม่รู้นะ ถ้าเขามีหลักฐานมีอะไรมาก็ว่ากันไปนะใช่ไหมคะแต่ทุกคนก็มีประวัติในส่วนนี้หมด เพราะว่า FC ทุกคนก็คุยกับยูทูบเบอร์ซะส่วนมากนะ ส่วนป้าก็ไม่ค่อยได้คุยไลน์กับFC เท่าไหร่นะ นอกจากว่าคนที่มีไลน์ป้าจริงๆก็ทักมาป้าก็ตอบบ้างนะ มันอยู่ที่ตัวบุคคลลุงจิมใช่ไหมลุงจิมก็เคยมาถามป้าว่าป้าต้องเคลียร์ให้นะอะไรให้นายประมาณเนี้ย ทุกคนก็คือรู้ตัวเองอยู่แล้วนะ ถ้าคนไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องไปกังวลคุณต้นมะลินะคะขอบคุณค่ะ ถ้าคนเราไม่ทำอะไรไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะคะอะไรทั้งนั้นเลย แต่ถ้าบางคนนะ ถ้าหากว่าทำอะไรไม่ดีจริง ๆ นะ อันนั้นก็เคลียร์กันเอาเอง เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับป้า ไม่ได้เกี่ยวกับป้าสายลงสายลับอะไรที่มีคนมีข่าวออกมาอย่างเงี้ย ป้าไม่ได้กังวลหรือตกใจอะไรนะ เพราะว่าส่วนมากอ่ะ คนที่เขาคุยด้วยก็คือยูทูบเบอร์ คนที่เขาจะมาจะทำทีอะไรยังไงก็ได้ หรือว่าจะทำดีหรืออะไรเงี้ย ก็นิสัยของแต่ละคนก็แสดงออกมาให้กับ FC ได้เห็นเอง ป้าก็เลยไม่กังวลว่าใครจะเป็นสายลับหรือไม่เป็นสายลับนะ ถ้าใครบอกว่าคนนี้เป็นสายลับและมีหลักฐานออกมาอย่างนี้อย่างนี้ปั๊บ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ชัดเจนก็แค่นี้เอง จะไปคิดอะไรมากมายนะ ถ้าเขาบอกว่าคนนี้เป็นสายลับ ถ้าเขามีหลักฐานออกมา เราก็ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็ชี้แจงก็พูดไป ก็จบ ใช่ไหมคะ เพราะว่าป้าไม่ได้รู้จักพื้นเพของยูทูบเบอร์ทุกคน ป้าถึงบอกทุกคนว่าเวลาคุยกับ FC ทุกคนต้องเอาความจริงใจเข้าหา ยูทูบเบอร์ทุกคนที่ติดต่อ FC ทุกท่านเนี่ย ที่ทุกคนก็ต่างมี FC เนี่ย มันไม่ยากเลย ชีวิตง่ายๆ สไตล์คุณยายรัตน์นะคะ ป้าพูดถูกจ้าถูกต้องที่สุดเลย ก็ใช่ค่ะ คือหลายคนมัน มีอย่างนี้เข้ามาปั๊บเนี่ย ถ้าให้ป้าไปตัดสินให้ทุกคนเนี่ยมันไม่ได้หรอก เพราะว่าป้าก็ไม่ใช่ผู้ปกครองของทุกคน แต่ว่ายูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยป้าเชื่อว่าคุยกับ FC และหลายท่าน เพราะนั้นนะป้าว่าเวลาคุยกับ FC ถ้าไม่อยากให้ตัวเองมีอะไรที่มันบกพร่องหรือว่าอะไรพวกเนี้ย เอาใจ เอาความจริงใจ เอาความซื่อสัตย์เข้าไปคุย เอาความจริงใจเข้าคุย เอาความซื่อสัตย์เข้าคุย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร เขาก็จะไม่มีข้อมูลว่า คุณส่งอันนี้ให้นะคุณกักตัวนี้ไว้นะ หรือว่าคุณอันนี้เอาอะไรไงไปให้เขาไหมเนี่ย ก็แค่นั้นเอง มันไม่ได้ตัดสินอะไรง่ายๆยากมาก เพราะว่าป้าจะไม่ปกป้องใคร ถ้าหากว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐาน มันก็อยู่ที่ตัวของบุคคลคนนั้นเอง ป้าไม่คิดมากนะ ไม่คิดมากแล้วก็ไม่เข้าข้างใครด้วย แล้วก็ มันเป็นทุกอย่าง มันจะดีจะร้ายหรือว่า จะเกิดปัญหาทุกอย่าง มันอยู่ที่ตัวของบุคคลนั้น ส่วนลุงป้าจะไปกังวลไหมว่าที่ทุ่งนาลุงพลเนี่ยมีสายลับ มีคนส่งข่าว มีอะไรอย่างเงี้ย ป้าไม่กังวลหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องเผยออกมาเองแหละ ใครที่ส่งข่าว ใครที่ไม่จริงใจ ใครที่ไม่อะไรเนี่ย มันก็เผยออกมาเอง เราไม่ต้องไปคิดมากหรอก คนจริงใจอยู่ด้วยกันมันจะนาน คนเอาใจมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันบริสุทธิ์ใจใส่กันเนี่ยมันจะอยู่กันได้นาน ใช่ไหม ถ้าเรามัวแต่ไปคิดว่ามีสายลงสายลับอยู่นอนก็นอนไม่หลับแล้ว ยิ่งกว่าโดนคดีอีกนะ ใครเป็นสายลับว่าใคร เอาอะไรออกไปวะ เพราะอะไร เพราะลุงกับป้าไม่มีความลับ ไม่มีความลับอะไรนะ อยากจะว่าใครจะดุใครก็โป้งป้างโป้งป้างเลย ไม่ได้ว่าเหนียมเหนียมไม่อาย มันก็เลยไม่มีความลับที่ต้องว่าเฮ้ยต้องระแวงว่าใครจะเอาความลับไปเปิด ใครจะเอาความลับไปเปิด เพราะเราคุยกับ FC แล้วก็คุยแบบจริงใจ คุยแบบตรงๆไปเลย เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหา และจะไม่เคลียร์ให้ใครด้วย ก็ให้พิสูจน์ตัวเองกันแล้วกัน แค่นี้แหละ ความลับไม่มีในโลกเขาบอก สายลับก็ อาจจะมีบ้างนะ <laughs> ความลับจะรั่ว ความลับจะรั่ว ปล่อยผ่านค่ะทุกคน ปล่อยผ่าน ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะ ป้าก็ให้โอกาสทุกคนนั่นแหละ ชีวิตลุงกับป้าเนี่ยให้โอกาสทุกคน เท่าที่ป้าให้ได้นั่นแหละ แต่ถือว่าให้เยอะแล้วนะ เวลาส่วนตัวเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอก ในเมื่อป้าให้ทุกคนด้วยความจริงใจแล้ว ทุกคนก็ต้องให้อะไรคะ อย่างยูทูบเบอร์เนี่ยป้าบอกว่า หนึ่ง FC เนี่ยเขาช่วยดูคลิปให้ เขาช่วยดูโฆษณาให้ หลายๆอย่างเขาช่วยเหลือมาหลายๆอย่าง บางทีก็ อิฐปูนสร้างบ้านอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย นะ สิ่งเดียวที่ยูทูบเบอร์ ไม่ต้องตอบแทนป้าด้วยซ้ำไป คนที่ควรตอบแทนก็คือ คนที่ควรเห็นน้ำใจของเขาก็คือยูทูบเบอร์ควรจะเห็นน้ำใจของ FC นะ ถึงบางคนจะไม่ได้ช่วยเยอะ แต่เขาช่วยดูคลิปดูไลฟ์ ให้ สิ่งที่เราทำได้ เราไม่ได้มีอะไรไปตอบแทนเขามากมายหรอก เราแค่ตอบแทนด้วยความจริงใจแล้วก็ การปฏิบัติตัวที่มันซื่อสัตย์อะ แค่นั้นมันก็สบายใจแล้ว
ค่ะ นี่ก็คือคำตอบของป้าแต๋น ถ้าใครอยากฟังมากกว่านี้ต้องไปที่ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต๋าเวอร์จิเนียแชนแนล2ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่ออกไป ทุกอย่างก็ออกไปด้วย การกระทำของตัวเองทั้งนั้น คนที่ออกไปกับจากลุงจากป้าถึงจะสนิทแค่ไหน ถึงจะอะไรแค่ไหน พอถึงเวลาออกไปมันก็ออกไปเพราะตัวของเขาเองทำทั้งนั้นเลย